เด็กหนุ่มกับหญิงสาวจากต่างโลกมาพบกัน แต่เมื่อไฟไหม้ร้านกลางคืนหนึ่ง เธอกลับเห็นจักรยานคันเดิม ปั่นอยู่เองในความมืด เสียงนั้น เสียงที่เธอคิดว่าหายไปตลอดกาล กลับมากระซิบข้างหูอีกครั้ง อย่าหยุดซ่อมฝันนะ พิมพ์ นี่คือเรื่องราวของจักรยานแห่งความฝัน ความรักที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตา และความลับที่ยังคงหมุนอยู่ในล้อของจักรยานคันนั้น จักรยานแห่งความฝัน เสียงลมพัดเบาๆผ่านถนนแคบในย่านเก่าของเมือง เด็กชายชื่อนัทก้มหน้าซ่อมโซ่จักรยานเก่าที่เป็นของลูกค้าประจำ มือของเขาสั่นเล็กน้อยจากแรงลมหนาว แต่สายตากลับเต็มไปด้วยสมาธิ ร้านเล็กๆของเขาอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ มีเพียงกล่องเครื่องมือเก่า โต๊ะไม้แตก และป้ายเหล็กขึ้นสนิมที่เขียนว่า ซ่อมจักรยานราคาถูก บ่ายวันหนึ่ง เสียงเบรกดังแหลมจนฝุ่นปลิวว่อน จักรยานสีชมพูราคาแพงล้มครืนหน้าร้านของนัท หญิงสาวในชุดนักเรียนเอกชนกระโดดลงจากรถด้วยสีหน้าโกรธจัด ทำไมถนนมันขรุขระแบบนี้ เธอตะโกน รองเท้าหนังของเธอสะท้อนแสงแดด ดวงตาคมกริบจ้องนัทอย่างไม่พอใจ นัทเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า จักรยานล้มครับสนใจให้ผมดูให้ไหม เธอทำหน้าบึ้ง แต่เมื่อเห็นโซ่หลุด ล้อคด และเบรกหัก ความโกรธค่อยๆจางหายไปเหลือแต่ความกังวล นัทก้มลงตรวจดู มือของเขาเปื้อนน้ำมัน กลิ่นเหล็กและสนิมลอยขึ้นมาปนกับกลิ่นหอมอ่อนๆจากผมของเธอ เธอยืนมอง นิ้วเรียวของเธอสั่นนิดๆขณะถือกระเป๋านักเรียนไว้แน่น เพียงไม่กี่นาที จักรยานกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิม เรียบร้อยครับไม่คิดเงิน เธอเลิกคิ้ว ไม่คิดเงิน ทำไม เพราะคุณกลัวมากกว่ารถเสียครับ นัทพูดเบาๆ ดวงตาของเขามีแววอบอุ่นจนเธอต้องหลบสายตา หลังจากวันนั้น หญิงสาวชื่อพิมพ์ก็กลับมาที่ร้านอีก บางวันอ้างว่าเบรกมีเสียง บางวันบอกว่ายางแบน บางวันก็แค่แวะมาซื้อขนมข้างๆแล้วนั่งคุยกับนัท เสียงหัวเราะของทั้งคู่กลายเป็นส่วนหนึ่งของถนนเส้นนั้น นัทเริ่มรู้สึกเหมือนจักรยานในมือเขาไม่ใช่แค่เหล็ก แต่คือความฝันที่มีชีวิต วันหนึ่ง ฝนตกหนัก พิมมาพร้อมรอยยิ้ม แต่รถหรูของครอบครัวเธอจอดอยู่ไม่ไกล ชายร่างใหญ่ในชุดสูทเดินเข้ามา นั่นเหรอคนที่ลูกคุยด้วยทุกวัน น้ำเสียงเย็นเฉียบเหมือนใบมีด พิมพ์นิ่ง ส่วนแม่ของเธอปลายตามองนัดตั้งแต่หัวจรดเท้า เด็กซ่อมจักรยานเหรอ ลูกเราไม่มีวันเหมาะกับคนแบบนี้ นัดเงียบ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะช้าๆ หัวใจเขาเต้นแรง กลิ่นสนิมในร้านผสมกับกลิ่นน้ำตาของพิมพ์ เขาก้มหน้า มือกำผ้าเช็ดมือแน่นจนข้อนิ้วซีด พิมพ์หันไปมองพ่อแม่ แต่เขามีหัวใจนะคะ ไม่เหมือนจักรยานราคาแพงที่ไม่มีจิตวิญญาณ เสียงของเธอสั่น แต่หนักแน่นพอจะทำให้ทุกคนเงียบ สายฟ้าฟาดแสงวาบผ่านหน้าร้าน นัดมองหน้าเธอ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นทั้งที่หัวใจเขาเจ็บ พ่อของพิมพ์ตวาด ถ้าเธอยังกล้ายืนข้างเด็กคนนั้น ก็ออกจากบ้านไปซะ ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงฝน พิมพ์หันไปมองจักรยานของเธอ คันเดียวกับวันที่นัดซ่อมให้ครั้งแรก เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ รอยยิ้มของนัดเริ่มจางลง สายตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอยื่นมือมาจับมือเขาแน่น และพูดประโยคที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ถ้าความฝันของฉันคือจักรยานคันนี้ ฉันอยากให้เธอเป็นคนปั่นมันไปกับฉัน เสียงสายฟ้าฟาดซ้ำอีกครั้ง ร่างของทั้งคู่เปียกฝน แต่มือยังไม่ปล่อยกัน เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด หยดน้ำไหลตามเส้นผมของพิมพ์ ตกลงมาบนมือของนัดที่ยังจับอยู่แน่น แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นใบหน้าของพ่อเธอ เต็มไปด้วยความโกรธและความผิดหวัง ลูกไม่รู้ตัวเหรอว่ามันเป็นใคร เสียงตะโกนของเขาดังสะท้อนกับผนังร้าน พิมพ์สะดุ้งแต่ไม่ถอย นัดไม่กล้ามองหน้าใคร หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก พ่อของพิมพ์เดินเข้าไปคว้าข้อมือเธอ แต่เธอสะบัดออก พ่อไม่เห็นเหรอว่าเขาไม่ได้จนที่หัวใจ นัดพยายามพูด เสียงสั่น คุณพ่อครับผมแค่ซ่อมจักรยานไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอเลยครับ พ่อของเธอหัวเราะเยาะ ใช่สิเด็กซ่อมจักรยานจะเอาอะไรได้นอกจากฝัน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดผ่านใจนัด เขาก้มหน้าลง ฝนเย็นเฉียบแทรกผ่านเสื้อผ้าที่เปียกจนแนบเนื้อ พิมพ์หันมามองเขา นัดอย่าเชื่อที่เขาพูด แต่ดวงตาของเขาเริ่มสั่นไหว ภาพตรงหน้าเริ่มพร่า เสียงฟ้าร้องดังอีกครั้ง ลมแรงพัดกล่องเครื่องมือหล่นกระแทกพื้น ประแจเหล็กกลิ้งไปหยุดตรงหน้าพ่อของเธอ เขามองมัน แล้วเตะออกไปอย่างแรง เสียงเหล็กกระแทกเสาไม้จนแตก ของสกปรกแบบนี้ไม่มีทางแตะต้องชีวิตลูกฉันได้ เขาตะโกนเสียงดัง พิมพ์ร้อง พอเถอะพ่อ น้ำตาไหลปนกับน้ำฝน เธอวิ่งออกจากร่มร้าน ไปยืนกลางสายฝนข้างนัด เธอพูดด้วยเสียงสั่นแต่แน่วแน่ ถ้าเขาไม่มีค่าพอสำหรับครอบครัวฉัน งั้นฉันจะสร้างครอบครัวใหม่กับเขาเอง คำพูดนั้นทำให้เวลาหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงฝนก็ดูเบาลง พ่อของเธออึ้ง มือที่กำหมัดไว้แน่นเริ่มคลาย แต่ในขณะเดียวกัน เสียงเครื่องยนต์ดังมาจากอีกฟากถนน รถหรูอีกคันแล่นเข้ามาจอดกระทันหัน ชายในชุดสูทสีดำลงจากรถ สีหน้าเคร่งเครียด เขาเดินตรงเข้ามาหานัท นายชื่อ นัทใช่ไหม น้ำเสียงของเขาเยือกเย็น แต่แฝงบางอย่างที่ทำให้บรรยากาศเปลี่ยน พิมพ์หันไปมองอย่างงุนงง คุณเป็นใครคะ ชายคนนั้นยิ้มบาง ฉันมาจากบริษัทจักรยานยักษ์ใหญ่ในเมือง และเด็กคนนี้เขาชี้มาที่นัท เป็นคนเดียวที่กล้าปฏิเสธงานซ่อมของเราเมื่อหกเดือนก่อน นัทเงียบ หัวใจเต้นแรง เขาไม่คิดว่าจะได้เจอคนนี้อีก พิมพ์หันไปมองเขาด้วยความตกใจ หมายความว่านัทเคยมีโอกาสทำงานกับบริษัทใหญ่เหรอ ชายในชุดสูทพยักหน้า ใช่แต่เขาปฏิเสธเพราะอยากอยู่ดูแลร้านเก่าของพ่อแม่ที่เสียไป สายตาของพ่อพิมพ์ค่อยๆอ่อนลง แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไร เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น เสาไฟข้างถนนหักลงกระแทกร้านของนัทจนไม้ปลิวกระจาย เปลวไฟลุกจากสายไฟที่ขาด ไฟเริ่มไหม้ผ้าใบหน้าร้าน กลิ่นควันลอยอบอวน เสียงแตกของไม้ดังระงม นัทรีบผลักพิมพ์ออกไป หนีไปก่อน แต่เธอกลับคว้ามือเขาไว้แน่น ไม่ ฉันจะไม่ทิ้งเธอ ไฟลามอย่างรวดเร็ว แสงสีส้มสะท้อนในดวงตาทั้งคู่ ความร้อนจากเปลวเพลิงแผ่กระจาย เสียงคนร้องตะโกนรอบๆ แต่พวกเขาไม่ขยับ ในวินาทีนั้น เสียงประแจเหล็กที่ตกพื้นสะท้อนก้อง กลิ่นควัน เสียงลม และหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกัน ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียง จักรยานคันหนึ่ง และความฝันเดียวกัน ไฟลุกโชนขึ้นอย่างบ้าคลั่ง เสียงไม้แตกดังเปรี้ยง เถ้าควันพวยพุ่งคลุ้งเต็มอากาศ ลมแรงพัดเปลวเพลิงให้ไหลเข้าสู่ร้านนาทีละน้อย นัทรีบคว้าจักรยานคันหนึ่งออกมา มันคือจักรยานสีชมพูคันเดิม คันที่เขาเคยซ่อมให้พิมพ์ในวันแรกที่เจอกัน นัดปล่อยจักรยานไว้ พิมพ์ร้องเสียงหลง แต่นัดไม่ฟัง เขาหยิบประแจขึ้น พยายามคลายโซ่ที่ติดแน่นเพราะต้องการช่วยมันออกจากไฟ ควันเริ่มกลบจนมองแทบไม่เห็น แสงไฟสะท้อนกับน้ำฝนจนเกิดเป็นภาพพร่ามัว พิมพ์วิ่งเข้าไปดึงแขนเขา อย่าทำแบบนี้ เธอจะไม่ไปกับมัน เสียงลอมาหายใจของนัทที เขาพูดทั้งที่เสียงแทบขาด จักรยานคันนี้คือฝันของเรา ฉันจะไม่ให้มันหายไปอีก เสียงไฟแตกดังลั่น ล้อจักรยานหมุนเองเพราะแรงลม แสงสีส้มสะท้อนเข้าดวงตาของพิมพ์ เธอกรีดร้อง นัด ออกมาเดี๋ยวนี้ ในชั่วขณะนั้น หลังคาร้านเริ่มยุบตัวลง เปลวไฟลุกสูงแตะเพดาน นัดผลักพิมพ์ออกไปอีกครั้ง แรงจนเธอล้มลงกับพื้นนอกประตู ฉันรักเธอพิมพ์ เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน ก่อนที่เปลวไฟจะปิดกั้นระหว่างเขาและเธอ เสียงระเบิดดังสนั่น ชิ้นไม้ปลิวกระเด็น ฝุ่นและควันปกคลุมทั่วถนน เสียงคนตะโกนวิ่งเข้ามาช่วยดับไฟ แต่ไม่มีใครเห็นนัดอีก พิมพยายามจะฝ่าเข้าไป เธอถูกคนรั้งไว้แน่น น้ำตาไหลปนฝน ร่างเธอสั่นสะท้านเหมือนหัวใจจะขาด หลายชั่วโมงต่อมา ไฟสงบลง เหลือเพียงเถ้าดำและกลิ่นไม่ติดอากาศ พิมพ์คุกเข่าลงบนพื้น มือของเธอเจอกับบางสิ่งในเถ้าถ่าน ประแจเหล็กเก่าที่นัดใช้ซ่อมจักรยานทุกวัน เธอจับมันแน่น เลือดซึมจากนิ้วมือ แต่เธอไม่รู้สึกถึงความเจ็บเลย วันถัดมา ข่าวในเมืองเต็มไปด้วยภาพของร้านที่ถูกไฟไหม้ ไม่มีใครรู้ชะตาของนัดแน่ชัด บางคนบอกเห็นเขากระโดดออกมาทางหลังร้าน บางคนว่าร่างของเขาถูกไฟกลืน ทีมนั่งอยู่ในห้อง มือยังถือประแจนั้นไว้แน่น ในตาเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า หลายเดือนผ่านไป เธอเปิดร้านใหม่ในที่เดิม ป้ายเหล็กที่ขึ้นสนิมถูกขัดจนเห็นคำว่า จักรยานแห่งความฝัน เธอแขวนประแจเหล็กไว้ข้างผนัง และในทุกเช้า เธอมักจะพูดเบาๆเหมือนเขายังอยู่ วันนี้เราจะซ่อมความฝันให้ใครดีนัด เสียงลมพัดผ่าน กระดิ่งหน้าร้านดังเบาๆ เธอหันไป เห็นเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู แสงแดดยามเช้าส่องลอดเข้ามา ทำให้เธอแทบไม่แน่ใจว่านั่นคือใคร แต่ในมือของเขา มีจักรยานสีชมพูคันหนึ่ง ที่ดูเหมือนไม่เคยไม่เลยแม้แต่นิดเดียว หัวใจของพิมพ์เต้นแรง ลมหายใจสะดุด แสงสะท้อนจากโลหะตรงโซ่จักรยาน ส่องเข้าตาเธอจนต้องหลับลงชั่วครู่ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหู อบอุ่น และคุ้นเคยจนเธอขนลุก จักรยานคันนี้ยังต้องซ่อมอยู่นะ เสียงนั้น เสียงของนัทแต่อากาศรอบตัวกลับเย็นเฉียบ ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอ และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มของเขาค่อยๆจางไปพร้อมกับหมอก เหลือเพียงจักรยานที่วางอยู่เงียบๆ ตรงกลางร้าน กลางคืนในย่านเก่าที่เงียบงัน ร้านจักรยานแห่งความฝันยังคงเปิดไฟดวงเล็กสลัวสลัวอยู่หน้าประตู ทีมนั่งอยู่คนเดียว บนโต๊ะไม้มีประแจเก่าที่นัดเคยใช้ และจักรยานสีชมพูคันเดิมยืนพิงอยู่ข้างฝา เสียงลมพัดเข้ามา กลิ่นฝุ่นและเหล็กเก่าลอยแตะจมูก เธอหายใจลึก หลับตา ปล่อยให้ความทรงจำค่อยๆไหลย้อนกลับมา เสียงหัวเราะของนัด เสียงลมหายใจตอนเขาก้มซ่อมจักรยาน ทุกอย่างยังชัดในใจ เหมือนเขาไม่เคยจากไป แต่แล้ว เสียงกอริกอ กอริกอ ก็ดังขึ้นจากมุมร้าน โซ่จักรยานขยับเองช้าๆ ราวกับมีใครกำลังปั่นอยู่ในความมืด ทีมเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรง แสงไฟสะท้อนเงาของล้อที่หมุนไปทีละรอบ น้ำตาเริ่มเอ่อในดวงตา นัด ใช่ไหม เธอพูดเสียงเบา ลมเย็นพัดผ่านผมของเธอ กระดิ่งหน้าร้านสั่นแผ่ว และมีเสียงหนึ่งตอบกลับมา แผ่วเบาเหมือนลมหายใจ อย่าหยุดซ่อมฝันนะ ทิม น้ำตาของเธอร่วงลงบนประแจ กลิ่นน้ำมันจางๆปนกับกลิ่นฝนยามดึก เธอยิ้ม ทั้งเศร้าและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน พิมลุกขึ้น เดินไปที่จักรยาน มือเธอลูบเบาๆบนแฮนด์เย็นเฉียบ ฉันจะไม่หยุด ฉันสัญญา เธอเปิดประตูร้าน ลมพัดแรง เสียงโซ่จักรยานดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังก้องกังวาน เหมือนเสียงของหัวใจสองดวงที่ยังคงเต้นพร้อมกัน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์สาดผ่านกระจกเข้ามา ร้านของพิมพ์เต็มไปด้วยเด็กๆที่นำจักรยานเก่ามาซ่อม เธอยิ้มให้ทุกคน และพูดคำที่นัดเคยพูดเสมอ ทุกล้อที่หมุนได้อีกครั้ง คือความฝันที่ยังมีชีวิต เธอเงยหน้ามองฟ้า แสงแดดอบอุ่น เหมือนมีเงาใครบางคนยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น จักรยานคันสีชมพู สะท้อนประกายแสง เหมือนมันกำลังยิ้มตอบกลับมา จบจักรยานแห่งความฝัน